ระบายสีกันใหญ่เลยเหรอ คิม ไหนพ่อดูหน่อยสิ โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรโซฟาเหรอลูก อืมอันนี้คิมคิมระบายเองเลยเหรอเนี่ย โหสวยมากเลยอ่ะ ไหนเดี๋ยวเราดูหน่อยดิโอ้พี่เนยโอ้พี่เนยผลไม้เหรอลูก โอ้ได้เยอะเลยนะสวยมากเลยนะแล้วนี่ดินสอสี่ร้อยห้าสิบชิ้นเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับมีทุกอย่างเลยเห็นไหม นี่ ทั้งสีอันนี้คือสีน้ำนะเนี่ย สีน้ำสีไม้สีเทียนสีเมจิกเนอะอันนี้เขาเรียกว่าสีเมจิกนะเนย อ่ามียางลบด้วยอุ้ยยางลบกบไม้บรรทัดดินสอมีครบเลย
พ่อทำไมเป็นสีเหลืองอ่ะ
ครับผม ก็มันคือสีเหลืองไงลูก <laughs> โอเคเดี๋ยวพ่อไม่กลัวแล้วเดี๋ยวระบายเสร็จแล้วพ่อมาถ่ายใหม่นะ โอเค เนยคิม
ฮะ
น้ำแข็งที่เราทำไว้ในแก้วอ่ะที่มันกลมๆเข้าลูกไข่อ่ะแข็งแล้วมั้งป่านนี้ไปดูซิไปดูซิ อุ้ยหยิบหมดหยิบออกมาซิเป็นไงบ้าง อ่าคิมคิมหยิบมาอันแรกนะหยิบมาอีกอันนึงโอเคเอาจานมาใส่ เนย ป่ะเอาจานมาใส่ นี่ ที่เราทำคลิปไว้ตอนแรกใช่ไหมอันนี้เรามาทำ อ่าให้รอให้มันแข็งใช่ไหมลูกโอ้ยลองมาดูซิแกะดูซิแกะดูซิโอ้ย ของคิมอันเล็ก ไหนดูดิอ่าไหนลองแกะให้เพื่อนๆดูดิ อ่าบีบบีบอ่ะบีบบีบ อ่าบีบบีบได้ไหม อ่ะอุ้ยอุ้ยกลมน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ กลมน่ารักมากเลยอันนั้นของคิมของคิมของคิมอ่ะดูดิของคิมแกะเนี่ยใส่ถ้วยเร็ว
พ่อบีบไม่ได้
ของคิมคิมเร็วแกะใส่ถ้วยเร็วน่ะพี่เนยได้แล้วเนี่ยอันนึงอีกอันนึงเนี่ย โอ้โหย โอ้ยนี่ ของคิมล่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยไหมชอบไหมเนี่ยเรามาใส่น้ำแข็งได้อุ้ยนี่ของคิมได้แล้ว เป็นลูกไข่เลย ดีมากเลยอะให้เพื่อนๆไปซื้อได้เนาะอุ้ยดูดิสองอัน <laughs> ไหนหยิบหยิบขึ้นมาคนละอันโชว์ก่อนหยิบขึ้นมาคนละอันโชว์ เร็ว หยิบขึ้นมาคนละอันโชว์โชว์ <laughs> โอเคชอบไหมวันนี้ ของเล่นอันนี้อ่าเดี๋ยวพ่อจะปักตะกร้าให้เพื่อนๆไปซื้อกันเนาะโอเคนะงั้นกันไป bye bye กันเลย bye bye เครื่องบินไปแล้วเร็ว โอ้โหเครื่องบินไปแล้ว บินแล้ว โอ้เครื่องบินไปแล้ว โอ้เนยนิวคิมขอมาเล่นของเล่น เนยนิวคิมโอ้เนยนิวคิม เนยนิวไปก่อน นิว <laughs> ชอบกันใหญ่ชอบกันใหญ่โอ้โหทุบกันใหญ่ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไรอ๋อมีเป็นเครื่องบินด้วยเหรอ อ๋อเป็นยิงเครื่องบินเหรอเนี่ย โอ้โห ยิงกันใหญ่เลยไม่ได้บินอย่างเดียวเนี่ย วันนี้พาเด็กๆมาพักผ่อนนะครับคลายเครียดคลายเครียด ปิดเทอมช่วงนี้ติดปิดเทอม อืมเล่นกันใหญ่ โอ้โห เครื่องบินยิงยิงยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ <laughs> อ๋อในกดกระดิ่งได้กดกระดิ่งกดกระดิ่งไงกดกระดิ่งไง อ๋อกดกระดิ่งอย่างนี้เหรอ อืมไงเลยสู้ยังไง อ๋อสู้อย่างนี้นี่เอง เครื่องบินแสนสนุก นี่เพื่อนๆมาเล่นได้นะบิ๊กซีบางบอน โอ้โห มีมีว่าไม่ได้บินอย่างเดียวเนี่ยมีของเล่นข้างในเครื่องบินด้วย โอ้โห สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่อุ้ยขึ้นขึ้นบินเครื่องบินขึ้น เครื่องบินขึ้นเครื่องบินขึ้น อ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> โอเค เนี่ยโอ้ยนิวเก่งมากเลยเนี่ย เล่นแล้วก็เก็บเลโก้เลยเหรอลูก เล่นอยู่คนเดียวเหรอลูกฮะ อ่าเสร็จแล้วก็เก็บแล้วไปกินข้าวนะ โอเค โอ้เก่ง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  ฮะ
แบตหมดอ่ะขอยืมที่ชาร์จที่พ่อซื้อมาใหม่หน่อย
อ๋อตัวสี่สิบสี่สิบห้าวัตต์ใช่ไหมที่พ่อซื้อมาใหม่ใช่ไหมอ๋องั้นเดี๋ยวขึ้นไปหยิบบนห้องอะลูกบนห้องพ่อนะกล่องสีขาวลูกไป อืม
อ้าวพ่อ
หาอะไรลูก
เอาคืนค่ะ
เอ้าเพิ่งเอาไปชาร์จเมื่อกี้เองไม่ถึงสิบนาที
ชาร์จดีมากๆเลยเต็มแล้ว
เหรอ เหรอโอ้ทำไมดีจังเลยอ่ะไหนไหนมาให้เพื่อนๆดูได้แกะแกะเพื่อนๆดูได้ไหม
ทำไมดี
แกะเพื่อนๆดูเออทำไมมันดีจังอ่ะฮะ สี่สิบวัตต์เหรอดีไหมโอ้ดีมากเลยไหนเราแกะเพื่อนๆดูมีอะไรมั่งอ่ะเออ
หัวชาร์จ
โอ้โหชาร์จใหญ่มากเลยนะ
ก็สาย
มาตรฐานมากเลยนะมีอะไรมอกด้วยอ่ะ
อือหือ
แล้วนี่อะไรสายชาร์จเหรอ โอ้ ดีมากดีอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยต้องถามเพื่อนๆเนี่ยอันเนี้ยคืออะไรพ่อก็งงเนี่ย
สายรัด
อันเนี้ย สายรัดอะไรลูก ฮะ
สายรัดสายชาร์จ
อ๋อดีมากเลยนะสี่สิบวัตต์เลยเนาะชาร์จเร็วมากให้เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะ โอเคไหม ไปงั้น bye bye ก่อนเลย bye bye ก่อนเลย bye bye ก่อน bye bye ไปหาซื้อที่ตะกร้ากดที่ตะกร้าได้นะครับ เนยเป็นไง ฮะนิคีเป็นไงเป็นไง ฮะ เดี๋ยวเป็นไงวันนี้ อยากกินน้ำเลยเหรอ สนุกไหมโอ้ยดู ดูเหงื่อดิ ดูเหงื่อดิ ครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงไปหาน้ำกินก่อนแป๊บนึงได้ไหม
ไปซื้อน้ำกัน
โอเคไปซื้อน้ำกัน คิม ไปซื้อน้ำกินก่อนไปไปซื้อน้ำกินก่อนไป
แม่เอามาทำไมเนี่ย
อยากได้อะไรลูกฮะเนยทำให้พ่อนี่อยากได้อะไร
ไม่ อยากผัก
เขาอยากพักให้เหรอเฉย
แต่ก็มีคนขโมยหรอก
ๆอืม
ขโมย
เสร็จยัง ไหนแมวดูได้เป็นไงเนี่ย
เหมือนหนังจีนอะที่ไว้ผมเปียอุ้ย
เหรอ <laughs> ได้เสร็จยัง ใกล้แล้วเหรอ ฮะเสร็จแล้ว
อุ้ยมันกัด
เสร็จแล้วเหรอ ไหนแมวดูดิใช่เหรอได้เหรอเนี่ย ได้แล้วเหรอ
ทาดีกว่า
มันใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล พอแล้ว คิม เนย ของเล่นมาส่งยังอ่ะ ที่พ่อสั่งมา ฮะ ร้านไหนมาดูซิ ไหนมาดูซิแกะดูซิ คืออะไร เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันนี้เซอร์ไพรส์ วันนี้เราจะเอามาออกแรงกันหน่อย เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กรวยเหรอ อ๋ออ่านดูแล้วใช่ไหม เป็นกรวยแบบไหนอะลูกไหนดูดิ อ่ะแกะแกะ แกะอ๋อแบบล็อกหลบเหรอ อ๋อชอบไหม ต้องลองเล่นกันก่อนเนาะ ฮะ ว่าไงไหนโอ้โหทำไมมันห่อนเยอะจัง ฮะ
เริ่มทำกล้วยกล้วยสีแดง
โอ้มีสีอะไรมั่งอ่ะ
สีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดง
สีเขียวสีฟ้าสีแดง ของอ๋อของ ของของคิมสีอะไร อ่าไปตั้งเลยไปตั้งเลยตั้งห่างๆอ่า ของเนยสีอะไร อ่าสีเขียวเรามาตั้งอ่ะตั้งเรียงตั้งเรียงตั้งเรียง อ่า เนยนิวครีมมาแต่ได้กลวยแล้วเรามาตั้งตั้งห่างๆกันสักอย่างละช่องนี้ลูก ตั้งห่างๆกันนะลูก อ่าอันหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก โอเค
ถ้าใครเอารถบอลไป
เอา โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ลูกมาเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะเลี้ยงฟุตบอล เดี๋ยวเราจะแข่งกันเลี้ยงฟุตบอลเข้ากรวยนะห้ามชนกรวยนะมา จับจับ